ส่งทั่วประเทศทั้งประเทศไทย เอ้เสือเราส่งถึงจังหวัดเลยปะใช่นะเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยแต่ละเลยเนี่ย เสียงมันสูง <laughs> เลยเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยแต่ละเลยเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งของคนที่กำลังจะหมดใจฮะครบ จบวันนี้คำคมจบเรียบร้อยฮะต่อมาเราจะโฟกัสกันที่เครื่องกันละคือเครื่องนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยคือ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสาม การ์ดจอเป็น GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super ตรงนี้ถ้าราคารวมส่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งเรียบร้อยจาก iHAVECPU และการันตีว่าเป็นของใหม่ประกัน สาม ปีเต็มดังนั้นเราจะไปเกมแรกกันเลยดีกว่าครับอย่าง Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับ Full เอช ดี Quality ไปปรับสุดนะเห็นไหมสุดตรงนี้ไม่แย่นะ สาระเลยจริงๆดูดิ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม หนึ่งร้อยห้า เฟรมถ้า Warzone ลื่น Apex ก็ต้องลื่นบางเกมก็อย่างที่ผมบอกแหละอาจจะไม่ได้ test อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกูฆ่าคนตายไว้เสือกูฆ่าคนตาย what the fuck holy shit แปดสิบ เฟรมตรงนี้เห็นไหมเล่นได้สบายนะครับต่อไป ไฟว์ เอ็ม ฮะผู้เล่น สี่ร้อยเก้าสิบ คนฮะ Full เอช ดี เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เป็น on เอ็ม เอส เอ เป็น เอ็กซ์ ทู สาม หลอดครึ่งหลอดตรงนี้ Extend Texture Budget เนี่ยปรับสุดนะและที่เหลือนั้นเป็น High เนี่ยสมมตินะผมอยู่ที่กาลาดกลางประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรมนะอยู่คนเดียวจังหวะเดียวก็มีเด้งขึ้นมาเป็นร้อยเหมือนกันฮะที่เรเบลคนค่อนข้างเยอะฮะ หกสิบ เฟรม option ตรงนี้มันตีบ่งตีบวกตีอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรนะ
เก้าสองสี่
เล่นได้หมดนะครับประมาณนี้ Forza Horizon ห้า เป็น Full เอช ดี ครับกราฟิกเป็น Ultra ยืนพื้น หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ถือว่าได้ถือว่าน่าไม่น่าเกลียดนี่คือ Forza Horizon ห้า คือ หมื่นเจ็ดพัน ทำได้แค่นี้โอเคแล้วนะครับผมพูดเลยก็คือประมาณ แปดสิบสี่ เฟรม แปดสิบห้า เฟรมนี่คือ Forza Horizon ห้า Spider-Man เป็น Full เอช ดี นะครับ เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ปรับเป็น balance กราฟิกเป็นโอ้ปรับสุดเลยเหรอ Very High ครับมันก็เล่นได้นะเว้ยอุ้ยไม่แย่ เฮ้ยไม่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 เอาอะไรมาแย่วะเนี่ยนี่คือ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม Marvel Spider-Man Remaster Full เอช ดี ปรับสุด Very High Overwatch ทู ครับผู้ชมครับเป็น Full เอช ดี Graphic Quality เป็น Ultra นะ Frame Rate ประมาณนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ เล่นได้นะแบบถ้าแบบ Ultra ผมบอกเลยเล่นได้ เห็นป่ะหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม Red Dead Redemption ทู ครับ Full เอช ดี นะครับ Texture Quality เป็น High ที่เหลือเป็นกลาง เอ เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ ที่ balance ครับ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม เจ็ดสิบห้า เฟรม เจ็ดสิบสาม เฟรม การ์ดจอวิ่ง เก้าสิบหก CPU วิ่ง เก้าสิบ ความร้อนการ์ดจอและ CPU ปกติ ห้าสิบ กว่าองศา frame rate รีดออกมา เก้าสิบ กว่าเฟรม Full เอช ดี ครับปรับ High หมดนะ ก็มา เจ็ดสิบหก เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม อืม เล่นได้นะ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรม เอาคร่าวๆนะ เอาคร่าวๆขอร้อง เอาคร่าวๆ Full เอช ดี ครับ Preset กับ High ครับ เอ เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ ที่ balance ครับ ก็อุ้ยถ้าหมื่นเจ็ดมันเล่นได้ประมาณนี้มันก็ไม่ได้แย่ไม่ใช่หรอ อุ้ยเล่นได้ครับ God of War ปรับ High ด้วย เปิด เอฟ เอส อาร์ ช่วยนะครับ ก็ตามนี้แหละ ก็น่าจะครบทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะ CPU เป็น Intel Core i สาม สิบหนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Motherboard ASRock เอช สี่เจ็ดศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี M.2 ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต เอช สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ รองรับ M.2 NVMe เรียบร้อย คือใส่ พี ซี ไอ Gen สาม ได้ได้หมดเลย ตัว RAM เนี่ย เป็น Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ การ์ดจอซีรีส์นี้คือ สิบหก ซีรีส์เนี่ย นี่คือ เอ็ม เอส ไอ GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super ถ้าวัดกับ สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย แพ้กัน ห้า เฟรม หก เฟรม อะไรประมาณนี้ แรงที่จะแบบน้องๆของ สามศูนย์ห้าศูนย์ ได้เลยนะครับ ตัว power supply ครับ ASA ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze ตัวในเรื่องของ พี แซด ครับ ประกัน สาม ปี แปดสิบ plus bronze คือมีในเว็บไซต์ แปดสิบ plus certified คือคุณเนี่ยไปค้นได้เลยคือมันจะเป็น แปดสิบ plus แท้ Storage ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ จาก Hikvision อี สามพัน ตรงนี้ Read Speed สามพันห้าร้อย เมกเคสเป็น Dark Flash ดี เค หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเคสตรงอย่างเพิ่มเติมได้ ต่อมาฮะ CPU-Z ที่ไปไวนิดนึงฮะ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ Mainboard ASRock เอช สี่เจ็ดศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี M.2 Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel ตรงนี้มันจะรันได้แค่ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ เพราะว่า Mainboard ไม่รับนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน เห็นไหมจะเป็น Corsair นะครับ Corsair Chip Micron bus สามพันสองร้อย เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี เรียบร้อย bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ กราฟิกเป็น MicroStar International GeForce GTX หนึ่งหกศูนย์ Super ที ดี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แรม หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก ตรงนี้ ครบเหมือนเดิมทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU แล้วกันครับ แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเราคงได้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVE ด้วย แล้วก็ เครื่องนี้ด้วยฮะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ